ลังเข้าสู่สภาวะที่ล้มละลายต้องทำทุกวิถีทางให้สหรัฐอเมริการอดวิกฤตนี้ให้ได้ จำเป็นต้องทำทุกวิถีทางไม่ว่าจะเป็นปลดคนภายในปลดทหาร นะครับขึ้นกำแพงภาษีทางการค้าเพื่อให้สหรัฐอเมริกันรอดนั่นเอง เรื่องการขัดแย้งกันระหว่างทรัมป์นะครับกับทางยูเครนตอนนี้ทรัมป์ก็ใช้มาตรการหนักนะครับด้วยการระงับการช่วยเหลือใดๆกับทางฝั่งยูเครนทั้งหมด และก็หันมา ให้กำลังใจนะครับสนับสนุนในส่วนของวลาดาเมียร์ปูตินแทนที่ผ่านมานะครับโดนัลด์ทรัมป์เคยหาเสียงไว้นะครับว่าจะหยุดสงครามให้ได้ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหากขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา แต่จนถึงขณะนี้นะครับทรัมป์ยังคงไม่สามารถที่จะทำได้ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เราคงเห็นชัดเจนมากขึ้น นะครับคงเป็นเรื่องของมาตรการต่างๆนะครับที่กำลังเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาทำทุกอย่างครับเพื่อประโยชน์ของตัวเอง เริ่มต้นเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจก่อนฮะราคาน้ำมันก็ต่ำสุดในรอบ สิบสอง สัปดาห์ ทองคำจู่ๆก็พุ่งขึ้นมาหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับ ร่วงแรง นะครับทรัมป์ก็ยันรีดภาษีเม็กซิโกแคนาดาในวันอังคาร ราคาน้ำมันขยับลงราว สองเปอร์เซ็นต์ แต่ระดับต่ำสุดในรอบ สิบสอง สัปดาห์ ตามรายงานที่ว่า โอเปก พลัส จะเดินหน้าแผนเพิ่มกำลังการผลิตในเดือนเมษายนส่วน Wall Street ปิดลบและทองคำปรับขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ชี้เม็กซิโกและแคนาดาไม่ได้โอกาส รอดพ้นจากมาตรการรีดภาษีที่มีข้อกำหนดบังคับใช้ในวันอังคาร ในขณะที่ จากบ้านเดียว มีต้นหอมมะลิ หกหญิงต้องลี้ภัยระเบิดยิว ไปตลอดแนวฉนวนกาซาตอนนี้ได้กลับบ้านแล้วแต่ไม่ยอม ขับไสไล่ส่งให้ไปประเทศอื่น นะครับชะตากรรมที่รันทด ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซายังมืดมัว การเจรจาหยุดยิงเฟสสองระหว่างอิสราเอลกับฮามาสและชาติผู้ไกล่เกลี่ย ทั้งหลายผ่านไปหกสัปดาห์แต่ยังไม่ปรากฏผลอิสราเอลเดินหน้ากดดันให้ ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาต้องตกอยู่ในความ อดอยากแร้นแค้นอีกนานเพียงใด นะครับยังเป็นคำถามที่ไร้คำตอบแต่สิ่งที่แน่วแน่ในส่วนของปาเลสไตน์คือไม่ยอมปรับโครงสร้าง ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาที่ จะฟื้นฟูฉนวนกาซาให้เป็นทรัมป์กาซาลีเวล่าแห่ง ตะวันออกกลางอันเป็นโครงการที่ผลักไสให้ชาวปาเลสไตน์ถูกโยกย้ายไปยังประเทศอาหรับต่างๆในขณะที่ถึงขั้นหัวร้อนเลยทีเดียวฮะทรัมป์ก็ทนไม่ไหวจวกเซเลนสกี้นะครับ กล้าพูดข้อตก ถ้อยแถลงของทรัมป์นะครับ ถ้อยแถลงของประธานาธิบดีโวโลโดมีเซเลนสกี้นะครับแห่งยูเครนที่บอกว่าข้อตกลงยุติสงครามกับ รัสเซียยังอยู่ห่างไกลมากๆได้เรียกปฏิกิริยาการการตอบโต้อย่างดุเดือดมาจากโดนัลด์ทรัมป์ แห่งสหรัฐอเมริกาท่าทีที่แข็งกร้าวไม่ยอมประนีประนอมใดๆ ทั้งที่เจ้าตัวยังคาดหวัง ได้รับแรงสนับสนุนจากอเมริกันต่อไปนะครับในขณะที่ทำเนียบขาว หันเอาใจนะครับรัสเซียแทนยูเครน กำลังร่างแผนปลอดมาตรการคว่ำบาตร สหรัฐอเมริกากำลังร่างแผนการหนึ่งหนึ่งนะครับในความเป็นไปได้ในการผ่อนปรนมาตรการคว่ำบาตรที่กำหนดเล่นงานรัสเซีย ในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์กำลังหาทางฟื้นฟูความสัมพันธ์กับมอสโกและหยุดสงครามในยูเครน รอยเตอร์อ้างรายงาน เจ้าที่อเมริกันรายหนึ่งและแหล่งข่าวใกล้ชิดกับประเด็นนี้นะครับในขณะที่สงครามทางการค้าทรัมป์ก็มีการลงนามอย่างเป็นทางการ สั่งรีดภาษีจีนนะครับพร้อมดับความหวังรอดพ้นจากแคนาดาและก็เม็กซิโก โดนัลด์ทรัมป์นะครับดับความหวังข้อตกลงจวนเจียนก่อนหมดเวลากับแคนาดาและเม็กซิโก ที่จะช่วยหลีกเลี่ยงการรีดภาษีขณะเดียวกันก็ลงนามในคำสั่งบริหารขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีน การเคลื่อนไหวที่ก่อความกังวลว่าอาจจะโหมกระพือสงครามทางการค้าที่หนักขึ้น นะครับงานเข้ายูเครนฮะปรากฏว่า สื่อนอกมีการตีข่าวว่าโดนัลด์ทรัมป์สั่งแล้วให้สหรัฐอเมริกาหยุดช่วยเหลือทางทหารทั้งหมดนะครับหลังเซเลนสกี้ เถียงฉอดๆระหว่างดินแร่หายาก ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาออกคำสั่งระงับการช่วยเหลือทางทหารทั้งหมดที่มอบแก่ยูเครนเจ้าที่ระดับสูงของกระทรวงกลาโหมของอเมริกันรายหนึ่งเปิดเผยต่อสำนักข่าวบลูมเบิร์ก ยก ระดับการกดดันประธานาธิบดีโวโลโดมีเซเลนสกี้ไม่กี่วันหลังจากโต้เถียงกันอย่างเผ็ดร้อน ในห้องทำงานรูปไข่ ที่ก่อข้อสงสัยเกี่ยวกับแรงสนับสนุนของอเมริกันที่มีต่อยูเครนนะครับโลกออนไลน์ก็ลือสะพัดนะครับอเมริกันปฏิเสธคืนทองที่จีนฝากไว้นะครับรุดแก้ข่าววุ่น เกิดกระแสข่าวลือสะพัดบนสื่อสังคมออนไลน์ว่าสหรัฐอเมริกาปฏิเสธคืนทองคำที่จีนฝากไว้ คำกล่าวอ้างที่ก่อความตื่นตระหนกในประเด็นถกเถียงกันในวงกว้างกระทั่งกระตุ้นให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง ตอบโต้บริษัทยาไฟเซอร์ฮะก็เล็งย้ายฐานการผลิตกลับสหรัฐอเมริกาหลังทรัมป์ขู่รีดภาษีนำเข้า อัลเบิร์ต บัวลา นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารไฟเซอร์ผู้ผลิตยาและเวชภัณฑ์ชั้นนำของโลก ระบุในวันจันทร์ที่ผ่านมาบริษัทตัดสินใจย้ายฐานการผลิตในต่างประเทศกลับเข้ามายังสหรัฐอเมริกาหากมีความจำเป็นหลังจากที่รัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ ขู่ใช้มาตรการรีดภาษีนำเข้าจากหลายประเทศ บัวลากล่าวในเวทีเสวนาด้านสุขภาพประจำปีนะครับ ที่จัดขึ้นที่เมืองบอสตันรัฐเมสซาชูเซตส์ว่าเรามีศักยภาพด้านการผลิตทุกอย่างที่นี่ และโรงงานผลิตต่างๆที่กำลังผลิตมากพอหากมีอะไรเกิดขึ้นเราจะพยายามบรรเทาผลกระทบด้วยการย้ายฐานการผลิตจากภายนอกเข้ามายังในโรงงานที่นี่ ในขณะที่ ที เอส เอ็ม ซี นะครับประกาศระดมทุน หนึ่งแสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกาสร้างโรงงานชิปอีกห้าแห่งในสหรัฐ บริษัทไต้หวันฮะ Semiconductor Manufacturing Co นะครับประกาศแผน ทุ่มเม็ดเงินจำนวน หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาสร้างโรงงานในสหรัฐเพิ่มอีกห้าแห่งภายในระยะเวลาไม่กี่ปีข้างหน้า ตามรายงานของ ซี อี โอ และประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกา ที เอส เอ็ม ซี ซึ่งเป็นบริษัทรับจ้างผลิตชิปรายใหญ่ที่สุดของโลกและเป็นซัพพลายเออร์หลักสำหรับบริษัท ฮาร์ดแวร์ชั้นนำของสหรัฐอเมริกาประกาศแผนดังกล่าวระหว่างที่ซีซีเวยนะครับประธาน เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารเข้าพบทรัมป์ที่ทำเนียบขาว ที เอส เอ็ม ซี นะครับเปิดเผยว่าแผนบริหารการลงทุนครั้งนี้จะครอบคลุมไปถึงโรงงานผลิตชิปใหม่สามแห่ง โรงงานแพ็คเจอริ่งระดับ ก้าวหน้าสองแห่งและศูนย์วิจัยและพัฒนาขนาดใหญ่อีกหนึ่งแห่ง เม็ดเงินลงทุน หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาจาก ที เอส เอ็ม ซี จะมีส่วนช่วยสนับสนุน การ ผลิตชิปในสหรัฐอเมริกาและทำให้สหรัฐอเมริกาสามารถลดการพึ่งพาเซมิคอนดักเตอร์ในส่วนของเอเชียได้ ในขณะที่อ่วมกันไปข้างหนึ่งฮะจีนก็ประกาศรีดภาษี สินค้าเกษตรกรรมของสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นอีก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอบโต้ทรัมป์ขึ้นภาษีสินค้าจีนในระลอกที่สอง จีนประณามมาตรการตอบโต้แก้แค้นคำสั่งรีดภาษีของโดนัลด์ทรัมป์นะครับโดยจะขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าเกษตรอาหารจากอเมริกันกว่า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเพิ่มชื่อบริษัทอเมริกัน ยี่สิบห้า แห่งลงในบัญชีจำกัดการส่งออกและการลงทุน รัฐบาลของปักกิ่งอ้างเหตุผลความมั่นคงของชาติในการส่งขึ้นบัญชีดำ ยี่สิบห้า บริษัทอเมริกัน โดย สิบ จากทั้งหมด ยี่สิบห้า แห่งเป็นบริษัทที่มีการขายอาวุธให้ไต้หวัน ซึ่งจีนยืนกรานว่าเป็นอธิปไตยดินแดนของตนเองทว่ายังคงหลีกเลี่ยงไม่เล่นงานบริษัทใหญ่ๆ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี กระทรวงการคลังของจีนยังระบุว่าปักกิ่งจะเก็บภาษีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเนื้อไก่ข้าวสาลีข้าวโพดที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา และเก็บเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จากถั่วเหลืองฟางเนื้อหมู เนื้อวัวผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำผลไม้ผัก และผลิตภัณฑ์นมตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคมเป็นต้นไปนะครับในขณะที่เหตุการณ์ระทึกฮะ คนร้ายตั้งใจขับรถเข้าชนฝูงชนในตะวันตกของเยอรมนีนะครับก่อนใช้ปืนยิงกรอกปากตัวเองระหว่างตำรวจล้อมจับ มีผู้เสียชีวิตสองรายได้รับบาดเจ็บไปสิบเอ็ดราย สำนักข่าวเอเจนซี่กับ เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่าคนร้ายขับรถพุ่งชนฝูงชนนะครับในเมือง มานไฮนะครับทางตะวันตกของเยอรมนีทำให้มีคนเสียชีวิตสองคน ได้รับบาดเจ็บมากขึ้นถึงสิบเอ็ดคนก่อนที่คนร้ายใช้อาวุธปืนเพื่อยิงกรอกปากตัวเองระหว่างโดนตำรวจล้อมจับ แต่ไม่เสียชีวิตนำส่งโรงพยาบาลได้ทันทีทั้งนี้หนังสือพิมพ์บิลของเยอรมนีกล่าวว่าเหตุการณ์ขับรถพุ่งชนที่เมือง นานไฮทำให้มีคนเสียชีวิต สองคนได้รับบาดเจ็บอีกยี่สิบห้าคนพร้อม ภาพบรรยายรถฉุกเฉินอยู่ใกล้หอเก็บน้ำประวัติศาสตร์นานฮามด้วย นะครับ นั่นก็เป็นปรากฏการณ์สำคัญนะที่เกิดขึ้นทั่วโลก เรื่องการขัดแย้งกันระหว่างทรัมป์นะครับกับทางยูเครนตอนนี้ทรัมป์ก็ใช้มาตรการหนักนะครับด้วยการระงับการช่วยเหลือใดๆกับทางฝั่งยูเครนทั้งหมด และก็หันมา ให้กำลังใจนะครับสนับสนุนในส่วนของวลาดาเมียร์ปูตินแทนที่ผ่านมานะครับโดนัลด์ทรัมป์เคยหาเสียงไว้นะครับว่าจะหยุดสงครามให้ได้ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหากขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา แต่จนถึงขณะนี้นะครับทรัมป์ยังคงไม่สามารถที่จะทำได้ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เราคงเห็นชัดเจนมากขึ้น นะครับคงเป็นเรื่องของมาตรการต่างๆนะครับที่กำลังเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาทำทุกอย่างครับเพื่อประโยชน์ของตัวเอง สงครามทางการค้าตอนนี้เริ่มซัดกันหนักแคนาดานะครับเม็กซิโก จีน นะครับโดนสหรัฐอเมริกาขึ้นภาษีทางการค้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จีนโดนสองระลอกระลอกแรก สิบเปอร์เซ็นต์ ระลอกที่สองอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพอๆกับเม็กซิโกแล้วก็พอๆกับทางฝั่งของแคนาดาแคนาดาตอนนี้ก็ปรากฏว่าจะไปขอพึ่ง พระเจ้าชา นะครับซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ในการแก้ไขปัญหาแล้วก็เจรจากับโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งจะเดินทางไป อังกฤษอย่างเป็นทางการนะครับแบบรัฐพิธีซึ่งแคนาดาก็หวังว่าจะให้ เจ้าฟ้าชายชาลนะครับเป็นผู้ทำการเจรจานะครับอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งส่วนจีน แรงมาแรงกลับ นะครับจากสงครามทางการค้าที่ประกาศจัดหนักกันอย่างเป็นทางการที่เกิดขึ้น ก็เริ่มมีข่าวลือว่าสหรัฐอเมริกานั้นมีการยึดทองคำของจีนทั้งหมดไว้โดยไม่ยอมส่งคืนพอสุดท้ายตรวจสอบแล้วก็ ไม่เป็นเรื่องจริงก็มีการแก้ข่าวเกิดขึ้นสงครามทางการค้าเริ่มขึ้นแล้วฮะหมายความว่าสภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกมีโอกาสจะตกต่ำสูงแต่ก็ว่าไม่ได้ทรัมป์ต้องทำแบบนี้เพราะสหรัฐอเมริกาอย่างที่อีลอน มัสก์นะฮะได้บอกไว้ว่ากำลังเข้าสู่สภาวะที่ล้มละลายต้องทำทุกวิถีทางให้สหรัฐอเมริการอดวิกฤตนี้ให้ได้ จำเป็นต้องทำทุกวิถีทางไม่ว่าจะเป็นปลดคนภายในปลดทหาร นะครับขึ้นกำแพงภาษีทางการค้าเพื่อให้สหรัฐอเมริกันรอดนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงก ร ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้ม ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน